สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้บางมีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้มาดึกหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีฝันเยอะแล้วก็ใกล้หวยออกแล้วก็เลยต้องรีบเล่าฝันนะคะกลัวว่าเดี๋ยวทำความฝันไม่ทันเนาะ เอ่อขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ บางขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อตัวเลขความฝัน เอ่อเริ่มจากฝันแรกเลยนะ ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่ามีผู้ชายเอาปฏิทิน ปีใหม่สิบเล่ม ปีพศสองพันห้า ร้อย ก็หกสามยังไม่มาเลยหกสี่จะมาแล้ว หกที่ดีคนที่สี่สิบหก แต่ว่าถ้าให้บางตีเป็นเลขปฏิทินเนี่ยบางตีเป็นแปด ปฏิทินมาให้สิบเล่มก็แปดหนึ่งศูนย์อันนี้ถ้าตีนะคะแต่ถ้าตรงตัวก็ห้าหกสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวเขียนเลขใส่กระดาษให้ สี่แปดแปดหกสองหก เขาบอกอีกว่าหางเลขหก ตัดทิ้งขึ้นลง ถ้าตัดหกออก จะเหลือ สี่แปดแปดหกสอง ตัดขึ้นลงก็เป็นหกสามถ้าตัดตัดสองเนาะ ไม่รู้ตัดหกหรือตัดสอง อันนี้ถ้าตัดสอง ก็เป็นหกหนึ่ง ถ้าเพิ่มก็เป็นหกสาม เขาบอกว่าตัดหกทิ้ง ขึ้นลง ต่อมา ผู้หญิงฝันฝันว่าไปยืนใต้ต้นไม้และมีฝูงนกเยอะมากที่เกาะบนต้นไม้ขี้ลงมา อาบที่หัวเขาบอกว่าเยอะมากๆขาวโพลนเปื้อนลงมาอาบที่ไหล่ อายุคนฝันสามสิบเก้า เกิดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะคะ ต่อมา ผู้ชายฝัน ฝันว่าเด็กขี่รถจักรยานวิ่งเข้ามาชนรถที่บ้าน ทะเบียนรถหกศูนย์สาม ต่อมานะคะผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่าน้องที่ทำงานบอกว่า ตรวจหวยใน Google หวยออกหกเก้าเขาบอกว่าพี่ถูกหวยสองตัวล่าง ต่อมานะคะ มือเลอะพอดี ทายาม่วงให้ลูกชาย ขนมันร่วง ลูกชายขนร่วงก็เลยต้องทายาม่วงให้กลางดึกเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่สิบสอง ฝันว่าจอดรถไว้ข้างทางแล้วเดินไปกินข้าว พอหันมาอีกทีน่ะรถหายไปแล้ว เลยนึกขึ้นได้ว่าไม่ได้ดับเครื่อง ลุงเจ้าของบ้านพาขับรถออกตามหา ระหว่างอยู่ในรถเนี่ยจะโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะไม่มีปุ่มกดตัวเลข จนขับมาเจอด่าน เลยขอร้องให้ตำรวจช่วยวอแจ้งกับด่านทางอื่นให้คอยดูให้ ตำรวจเลยขอจดทะเบียนรถไว้ เสร็จแล้วเราก็กลับมาขอดูกล้องวงจรปิดบ้านแถวนั้น กำลังจะเปิดดูแต่ว่าตกใจตื่นก่อน ทะเบียนรถเขานะคะ เจ็ดแปดเก้าเก้า งวดนี้คนฝัน หกหก เก้าเก้า หกเก้า แล้วก็แปดเก้า เยอะ คลิปนี้มีฝันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูว่าชอบฝันไหน ก็ฝันดีทุกฝันเนาะ แต่ว่าเลขไม่ชนกัน แต่ว่าจะชนกันที่หกเก้าเก้าเก้า คือเลขมันกลับหัว ก็จัดตามใจชอบนะคะ คลิปนี้ก็มีฝันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ หวยใกล้จะออกแล้ว พรุ่งนี้ หรือนี้พรุ่งนี้วัน วันเสาร์เนาะ วันเสาร์เขาว่าคนฝันแม่นเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอดูคลิปวันพรุ่งนี้กันนะคะ ว่าจะมีฝันเด็ดๆอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ ดึกแล้วสวัสดีค่ะ